เวลา 15:46 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมาน ทรงบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานจำนวน 300 ชุด ซึ่งภายในบรรจุข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อเชิญไปมอบให้กับประชาชนและเกษตรกรที่ประสบความเดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ 101 อุดรธานีจังหวัดละ 100 ชุด เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในเบื้องต้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานจำนวน 200 ชุดด้วยพระองค์เอง และโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญไปมอบให้กับประชาชน และเกษตรกรที่ประสบความเดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกร ในพื้นที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดในสุกรอย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใย พร้อมกับทรงหาแนวทางและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดในสุกร โอกาสนี้พระราชทานกำลังใจแก่ประชาชนและเกษตรกรที่ประสบปัญหาโรคระบาดในสุกร พร้อมกับพระราชทานคำแนะนำวิธีการกำจัดซากสุกรที่ตายจากโรคระบาดแก่เกษตรกรและประชาชนโดยห้ามฝังกลบเนื่องจากจะทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายเป็นวงกว้างได้แต่ให้กำจัดสุกรที่เป็นโรคโดยการเผาเท่านั้นจะไม่ทำให้เชื้อแพร่กระจายนอกจากนี้ยังมีพระดำรัสเรื่องการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรและประชาชนที่กำลังประสบปัญหาโรคระบาดในสุกร
หนูก็อยากให้ ประชาชน มีกำลังใจ หนูทราบค่ะว่าการที่ สูญเสียทุกอย่างไป และไม่มีอะไร ที่จะทำมาหากิน เป็นความลำบากอย่างยิ่ง แต่ว่าขอให้อดทนกันนิดนึง เพราะหนู ยังไม่ได้เลิก ที่จะทำ จะยังส่งของไปช่วยอีกหลายล็อตค่ะ เพราะนั้นขอให้มีกำลังใจ